แสงอรุณแรกของวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นอีกแล้วครับผม ณ ทะเลภาคตะวันออกจังหวัดระยองครับผม ฟ้าสางที่กลางทะเลครับ สวยงามมากเลยนะครับ แสงแรกของวันใหม่ครับ เช้าๆแบบนี้นะครับ บรรยากาศดีครับผม ในแต่ละวันนะครับ ที่กลางทะเลครับ แต่สัญญานะครับ จะชอบถ่ายภาพถ่ายคลิปไว้นะครับ แสงอรุณแรกของวันใหม่ครับผม สวยงามครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับผม จงมีชีวิตให้เหมือนดังเช่น พระอาทิตย์นะครับเพื่อนๆ พระอาทิตย์ไม่เคยหยุดนิ่ง พระอาทิตย์ยังต้องขึ้นใหม่ได้ในทุกๆเช้า ชีวิตคนเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ได้ในทุกวันทุกเวลาทุกนาทีนะครับผม จงอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าไม่มีใครที่ทำอะไรลงไปแล้ว จะได้ดั่งใจไปเสียหมดทุกอย่างครับผม นี่ครับ แสงแรกของวันใหม่ สวยงามเสมอครับ จงมีพลังให้เหมือนดังเช่น แสงของพระอาทิตย์ ที่พร้อมจะเผชิญกับทุกเรื่องราวที่จะผ่านเข้ามาในรอบวันครับผม อุปสรรคและปัญหา มีไว้ให้เราเผชิญ เพื่อที่จะให้เราก้าวข้ามผ่านไปพบกับความสำเร็จครับผม จะสำเร็จช้าหรือสำเร็จเร็วก็สำเร็จเหมือนกัน ต่างกันแค่เวลาครับผม จงอย่ารอคอยโชคชะตาและวาสนามากำหนด เพราะเราไม่รู้เลยว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นเช่นไรครับผม เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ กำลังใจจากสัญญาคนทะเลครับผม ฟ้าสางที่กลางทะเลครับ บรรยากาศสวยงามมากครับ สวยงามยามเช้าครับผม หน้าเรือก็ทำงานวนไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าครึ่งแล้วครับผม ยังทำงานเก็บกู้รอบวนไปครับผม ส่วนทะเลนะครับ เป็นลูกเดิ่งนะครับ มีคลื่นบนผิวน้ำเล็กน้อยนะครับ ลมเย็นสบายนะครับโชยๆนะครับ โอ้โห มองมุมนี้สวยมากครับ นี่ครับ โอ้โห ท้องฟ้าสวยมากเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห สวย นี่ครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ซูมใกล้ๆนะครับ โอ้โห สวยมากครับ สวยงามยามเช้าเลยครับ ส่วนบรรยากาศทางนี้นี่ครับ นี่คือทางทิศใต้นะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับเพื่อนๆ ที่เห็นแสงไฟไกลๆนู่นคือแสงไฟเรือประมงนะครับ รอบปูม้าครับผม ทำงานวนไปครับผม โอ้โห สวยงามครับ วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก ในแต่ละวันนะครับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ สวยงามยามเช้า ยามเย็นก็เหมือนกันนะครับพระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะครับ สวยงามยามเย็นครับผม บรรยากาศเดิมๆนะครับ แต่ก็สวยเหมือนเดิมครับผม ธรรมชาติสร้างสรรค์ธรรมชาติสวยงามเสมอครับผม นี่ครับมองผ่านหน้าต่างเรือนะครับ เรือประมงนอสิงห์ชัยเก้าครับของไต่สัญญาครับ มุมนี้ก็สวยครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ กำลังใจจากสัญญาคนทะเลครับผม ตื่นเช้ามาอย่าลืมให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวันนะครับผม ตื่นเช้ามาอย่าลืมยิ้มให้กับตัวเองในทุกๆวันนะครับผม กำลังใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ คนเราต้องรู้จักให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผม แต่ว่ากำลังใจที่ดีนั้นคือกำลังใจที่มาจากตัวเองนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวันครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม ขอบคุณครับ